สาม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริตา จิ๊เมฆค่ะ มาจากโรงเรียนคลองปากหลามค่ะกรุงเทพมหานครค่ะวันนี้จะมาร้องเพลง ผู้ชายในฝันค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ตั้งแต่เป็นสาวเป็นใจ หาผู้ชายที่ใจดี เมื่อคืนฝันที่หน้าปกฝันฝันก็พบผู้ชายยอด พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวที่สวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้สี เสียบหูไปส่งหลายคนนะเสียบหล่นนะเสียบหล่นตั้งห้าหกที แต่ใจเดินมาดี แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ถ้าไปถึงก็จวนที่ทบทวนมาเรื่องฟังฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิบกระซิบน่ารักน่า ดี เพียงมาออกออซอ ทำสนองมากมี ผมว่าคิดอยู่วันวานจะทำได้งานจะทำไงดี ความคิดก็หลุดปุบปับอมุกหมักหมุกหมักเขาจับเขาที ด้วยใจ อื่นมาสิ แม่ เสียดายจัง เฮ้ยเสียดายจัง ที่หาไปถึงก็จวนที่ทบทวนมาเรื่องฟังฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิบกระซิบน่ารักน่า เพียงมาออดออซอ ทำสนอกมากมี วันว่าคิดอยู่วันวานแต่จำได้นานจะทำไงดี ความคิดจะหยุดปุบปับอามุกหมักมุกหมักเขา จับผู้จี ผู้ชายอื่นมาสิ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ขอบคุณค่ะ